หวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนนะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งซ้าย พี่น้องฝั่งขวาหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ดีพี่น้องนะไทบ้านท่ายมก็ ขอสวัสดีทุกทุกคนนะพี่น้องเด้ออืม พ้อกันอีกแล้วพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเนาะ พี่น้องช่วงนี้ คือมันกำลังคือถกเถียงกันบ่เลยว่าแล้วคือ อาชีพรปภพี่น้องนะอืม ว่าต่างด้าวนะสิสามารถเฮ็ดได้บ่พี่น้องนะซึ่งประเด็นก็เกิดมาจาก ท่านผู้มีเกียรติอืมทางฝั่งลาวล่ะพี่น้องเนาะเพิ่นได้ออกมาเว้า ว่า คนลาวที่ข้ามมามาเป็นรปภมาเป็นยามเนี่ยน่ะบ่มีเกียรติบ่มีศักดิ์ศรีพี่น้องนะ เออแล้วก็หลายๆคนก็โซกันอยู่พี่น้องนะบางคนก็ว่าเฮ็ดบ่ได้ บางคนก็ว่าเฮ็ดได้บางคนก็ว่าเฮ็ดบ่ได้มันเป็นอาชีพสงวนพี่น้องนะเออ ซึ่งมื้อนี้ผมไป ไปได้ เออไปได้ข่าวมาจากช่องโทรทัศน์ช่องโทรทัศน์ช่องหนึ่งพี่น้องนะซึ่งเป็นข่าว มีการจับกลุ่มต่างด้าวทำงานเป็นรปภพี่น้องเด้อมาให้เบิ่งว่า มันเสียได้หรือว่าเฮ็ดบ่ได้พี่น้องพี่น้องก็จัง เบิ่งไปในคลิปนำกันนี่พี่น้องเนาะเออคือในคลิปนี่มันสิมีผลสรุปไปเลยว่าเฮ็ดได้หรือว่าเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเนาะสิบ่ได้สิบ่ได้ไปเถียงกันอีกพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องหาจะเข้าก่อน
ดูที่สมุทรปราการกันบ้างครับตำรวจกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสาม
แป๊บนึงพี่น้องแป๊บนึง
ด่านตรวจคนเข้าเมืองสมุทรปราการเข้าตรวจสอบลานจอดรถของศูนย์การค้าแห่งหนึ่งครับย่านถนนกิ่งแก้วตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีครับ
เห็นบ่พี่น้อง
ก็ไปตรวจพบชายชาวเมียนมาห้าคนและดูการแต่งตัวฮะ
ค่ะ
คือถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้นะฮะครับเออไม่รู้ว่าเป็นชาวต่างชาตินะครับคือแต่งกายชุดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับแล้วก็กำลังทำหน้าที่อยู่เลยครับยืนโบกรถอยู่ครับ แต่หลังตรวจสอบก็พบว่าทั้งหมดเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและไม่มีใบอนุญาตทำงานจึงได้เข้าควบคุมตัวไว้ครับ โดยชาวเมียนมาก็อ้างแบบนี้ครับว่าเห็นประกาศรับสมัครงานตำแหน่งรักษาความปลอดภัยจากกลุ่มหางานใน เฟซบุ๊ก ของบริษัทแห่งหนึ่งก็เลยพากันไปสมัครงานครับได้ค่าจ้างวันละห้าร้อยห้าสิบบาทแต่แหมทำมายังไม่ครบสัปดาห์เลยก็ถูกจับกุมเสียก่อนครับ เบื้องต้นทั้งหมดก็ถูกแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือสิทธิ์ที่จะทำได้ ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่ขยายผลไปจับกุมนายจ้างได้แล้วครับ และถ้าไปดูตามพระราชบัญญัติการทำงานของคนต่างด้าวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่อนุญาตให้แรงงานต่างด้าวทำงานในสองตำแหน่งก็คือกรรมกรใน ยี่สิบสี่ กิจการของนายจ้างและงานรับใช้ในบ้านเท่านั้นนะครับ ดังนั้นครับอาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัยจึงไม่สามารถทำได้นั่นเองฮะ
อืม
แล้วคืออย่างที่เราเคยรายงานไปเป็นรปภไม่ใช่ง่ายคุณต้องไปฝึกอบรมมีใบรับรองรับรองและนี่มาเป็นได้ยังไงนะครับ
ค่ะ ใช่
เอา
แต่ถ้าไปดูระยะหลังเนี่ยครับที่มีชาวเมียนมาจำนวนมากยื่นขอวีซ่าเพื่อทำงานใน
ก็สรุปเนาะพี่น้องเนาะ สรุปว่าเฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เขาจะได้เศร้าเถียงกันพี่น้องเนาะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันพี่น้องนะ เออว่ามันเป็น อาชีพสงวนพี่น้องนะ นะถ้าเฮามองไปลึกๆแล้วมันก็แม่นพี่น้องเออ นะ ทรัพย์สินของ เฮานะเฮาจะไปฝากทรัพย์สินไว้กับคนต่างด้าวได้จังไดพี่น้องเออแม่นบ่คั่นเออ สิให้คนต่างด้าวมาเป็นคนเฝ้าทรัพย์สินให้รปภคือพนักงานรักษาความปลอดภัยพี่น้องเนาะเออชื่อเต็มๆมันนะพี่น้องนะเออ แล้วก็บ่มันสิมาเป็นง่ายๆคือเพิ่นมาพี่น้องนะเออต้องผ่านขั้นตอนหลายๆขั้นตอนบ่ว่าเป็นปึก หรือว่าจะได้รับรองจากกรมตำรวจพี่น้องนะบ่ว่าจะเป็นพิมพ์ไพ่นิ้วมงนิ้วมือพี่น้องนิ้วมือเนี่ยเพิ่นจะพิมพ์หมดพี่น้องนะเออพิมพ์ไม้นิ้วมือนะตรวจสอบประวัติอาชญากรรมเออ <laughs> บ่แม่นตาสีตาสาหรือว่าจากสิมาเป็นก็มาเป็นได้พี่น้องนะ อืมมันบ่เป็นย่ามสมัยก่อนพี่น้องถ้าย่ามสมัยก่อนแม่นพี่น้องนะไผก็มาเป็นได้นะเออนั่งหลับอยู่โซทีบก็ได้พี่น้อง <laughs> แต่รปภนี่คือพนักงานรักษาความปลอดภัยพี่น้องนะเพิ่นต้องคัดกรองเออ เอาก็เข้าใจตามกันนะพี่น้องเนาะสิบ่ได้ไปเถียงกันอีกบัดนี้พี่น้อง <laughs> อืม มกเข้ามาเนี่ยเขาพี่น้องนะคือใกล้แล้วเด้อพี่น้องเด้อใกล้แล้วมื้อนี้วันที่เท่าใดพี่น้องยี่สิบ ยี่สิบแปดนี่จังไหนพี่น้องนะ เก้าสามสิบแน่ใกล้แล้วพี่น้องนะเออผูกแขนผูกแขนเอิ้นขวัญพี่น้องนะ ผูกแขนเอิ้นขวัญน้องคำลาเป็ดหน่อยมาเฮาพี่น้องนะใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วอืมใกล้ฮอดมือม้วนแล้วพี่น้องใกล้ฮอดมือม้วนแล้ว บุญใหญ่บ้านเฮาใกล้แล้วพี่น้องนะอืมใกล้ฮอดมือบุญบ้านเฮาแล้วพี่น้องเออ กับภาวนาอย่างเดียวพี่น้องนะเน็ตอย่าล่มเนาะอืมกันเน็ตบ่ล่มมันนั่นก็โอ้ยนะ <laughs> เรียกว่าจวดจัดแล้วพี่น้องพี่น้องเนาะอืม ก็เอากำลังใจซอยพี่น้องนะอืมกำลังใจซอยนะ ก็ เสียว่า หลายๆคนก็เข้าไปสนับสนุนนั่นละพี่น้องนะเออผู้ที่ไปสนับสนุนบ่ได้ก็คือว่านั่นละพี่น้องนะเออก็เว้าแล้วก็เว้าอีกนะพี่น้องเนาะ คนเฮามันความพร้อมมันบ่เท่ากันดอกพี่น้องนะ ความพร้อมความเพียงความมีมันบ่มีพร้อมกันพี่น้องนะเออมีเฮาก็ยังซอยพี่น้องบ่มีเฮาก็ ซอยไปทางอื่นพี่น้องเนาะมัน มันหลายช่องทางเนาะพี่น้องเนาะถ้าเฮาอยากสิซอยกันอีหลีพี่น้องนะ อืม มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้มีนิทานเรื่องนึงสิบอกสู่ฟังพี่น้องเป็นนิทานคลายเครียดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอย่าไปคิดอย่างไรเป็นนิทานคลายเครียดฟังเบาสมองพี่น้องเนาะอืมเอาแต่เรื่องหนักๆหัวสมองมาใส่แล้วมันก็บ่ไหวพี่น้องแต่ละมื้อคนเฮานั่นน่ะอืมเอาเรื่องคลายเครียดมาพอได้ยิ้มจังหน่อยพี่น้องนะ <laughs> นิทานมันมีอยู่ว่าพี่น้องนะ มันมีผัวเมียคู่หนึ่งถึงมีอาชีพเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตามประสงค์ภาษานั่นแหละพี่น้องนะ อืม อยู่มามื้อนึงพี่น้องนะ ผู้เมียก็ได้ล้มป่วยลงพี่น้องนะอืมซึ่งสมัยก่อนมันบ่มียาอย่างนี้พี่น้องนะ เออมันจะมีแต่ยาฮากไม้นั่นแหละพี่น้องอย่างไรก็ยาฮากไม้ห่อนึงเจ็บท้องก็ห่อนั่นนะพี่น้องปวดหัวก็ฝนห่อนั่นนะพี่น้องเป็นไข้ก็ฝนห่อเดียวนั่นนะพี่น้อง <laughs> ห่อยาฮากไม้ห่อเดียวเท่านั้นพี่น้องปัวกันนะ ก็ดูแลกันตามมีตามเกิดจน ล่วงเลยมาหลายเดือนพี่น้องนะอืม อาการผู้เมียเนี่ยก็บ่ดีขึ้นแล้วพี่น้องนะมีแต่ทรุดลงทุกเมื่อทุกเมื่ออืม จนมื้อนึงผู้เมียก็เลยบอกว่า อยากสิออกไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนาพี่น้องเอออยากสิออกไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะจังไดก็ เบิ่งอาการแล้วคือสิบ่ไหวเนาะ <laughs> อยากออกไปเล่นนำทุ่งไฮ่ทุ่งนาอยากเบิ่งไฮ่เบิ่งนาแต่ย่างบ่ไหวพี่น้องนะอืม แต่ย่างบ่ไหวอืม ก็เลยบอกผัวว่าเจ้าของนี่อยากสิออกไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเออ ผู้ผัวก็ว่าไปเอาไปจังไดเฒ่าเจ้าติดย่างบ่ไหว แต่ว่าข้าเจ้าอยากสิไปอีหลีเอ้าย่างบ่ไหวข่อยก็สิเจียไปเนาะเออเพราะว่าด้วยความเห็นอกเห็นใจกันพี่น้องผัวกับเมียนะมันเนาะเออ ผัวก็เจียเมียได้พี่น้องก็พาออกไปเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนาเออตามความต้องการของเมียนะพี่น้องเนาะเจียไปขณะที่เจียผ่านพาไปกลางทุ่งพี่น้องนะ อืม บังเอิญพี่น้องนะ ได้มีนกตัวหนึ่งพี่น้อง นกตัวหนึ่งขี่ลงมาจังไดก็บ่ฮู้จักพี่น้องเนาะถือหัวผัวพอดี <laughs> ด้วยความใจให้นะผัวก็เลยจมลงไปเนาะ คันกูจับได้นะ <laughs> กูจะเมียนมึงให้มุนแถมป้าเลี้ยงไม่ข้ามองเลยแล้วเอาซั่นว่าอืม เมียนคือว่านะพี่น้องเนาะเออ <laughs> เอาผู้เมียเจ้าทั้งหลังได้ยินจังซั่นบัด อืม ได้บอกออกมาพี่น้องเนาะเสียงแหบๆดอกโอ้ย <laughs> อันสิเมียนตั้งแต่นกนั่นบ่ว่าซั่นว่า <laughs> อันผู้อยู่ทั้งหลังนี่เมียนบ่ได้บ่ว่าซั่น <laughs> อืมผัวได้ยินจังซั่นก็เอ๊ะว่าซั่นว่า <laughs> พาเลี้ยวเข้าข้างโพ้นพี่น้องนะ โอ้ย เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างติดตัวปิวเพราะปัญญังพี่น้อง บ่ได้เจียเลยพี่น้องนะหลังจากเสร็จภารกิจแล้วบ่ได้เจียเลยพี่น้องนะย่างไปเบิ่งไห้เบิ่งหน้าแบบสว่างเลยนะกลับบ้านเนี่ยย่างตัวปิวมาเลยพี่น้องนะ บ่เลี้ยงหายเจ็บหายไข้จักว่าเศร้าแต่หึงพี่น้องนะ <laughs> ตอนไปได้เจียที่พี่น้องแต่ว่าตอนมาเนี่ยย่างผิวมานำกันเลย <laughs> อืมเอาฟังคำขันพี่น้องฟังคำขันเนาะเออซึ่งมันก็มีสอดแทรกไปอยู่ได้พี่น้องนะอืม คือคำโบราณเพิ่นบอกว่านั่นน่ะ ม่านเอาเท่าออก งอกเอาจนมือตายพี่น้องนะอีดีได้พี่น้องนะเออม่านเอา ม่านเอาฮอดมือออกงอกเอาจนมือตายพี่น้อง <laughs> มันมันเป็นคำคำเว้าเปรียบเปรยของผู้เฒ่าพี่น้องนะอืมมันเป็นคำเว้าเปรียบเปรยของผู้เฒ่าแต่ว่ามันสอนสอดแทรกคติธรรมไปอยู่เด้พี่น้องเออ สอดแทรกคติธรรมไปอยู่ในคำสอนนั่นอยู่พี่น้องในคำเว้านั่นอยู่เออ นะ เพิ่นสอดแทรกไปว่าคนเฮาน่ะกิเลสตัณหาน่ะ มันบ่มีมือจบมือสิ้นพี่น้องจนก็ว่าชีวิตสิดับมันจังดับไปนำพี่น้อง <laughs> เอาแม่นบ่พี่น้องว่าเอานะเอาพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุข ความเจริญนะพี่น้องเด้อก็ขอให้เงินไหลกองทองก็ไหลมาพี่น้องเนาะก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนปากได้พี่น้องซับค่าซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมไปแน่พี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบใจทุกการกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อขอบขอบใจทุกๆคอมเมนต์พี่น้องเนาะเอาพี่น้องจังค่อยพ้อกันไหมสำบายดีพี่น้องสำบายดี สวัสดีครับจังค่อยพ้อกันไหมพี่น้องจังค่อยพ้อกันไหม